ผม
ครับ
กราบสวัสดี
ศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งครับ
พ่อชัยชนะบุญโชตินะครับเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้ไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับผม
นี่แหละครับมีไวยพจน์เพชรสุพรรณเพราะพ่อชัยชนะบุญยโชตินี่ครับ ท่านยังวัยรุ่นเลยนะครับตอนพ่อคุณพ่อแข็งนะครับ
ขอบคุณอาสากู้ภัย เนนแก้วนะครับกู้ภัยทางหลวงจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับที่มาอำนวยความสะดวกและอย่าเพิ่งกลับนะ
ท่านสุจินต์ศรีสัจ
ต้องอยู่กันทุกคืนนะ บอกให้รู้ซะก่อน ถ้าใครไม่อยู่ทุกคืนกูฆ่าไอ้โน้ต บอกให้รู้ซะก่อน
<laughs>
พี่ชายไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับโน้ตเชิญยิ้ม <laughs> กูหลุดปากไปเสือกบอกพี่ชายแล้วกูตายพอดี <laughs> ครับ
เรายังอยู่ในการไลฟ์สดของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับทั่วโลกแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศชมนะครับชม
กู้ภัย
บรรยากาศแห่งความรักความผูกพันกับศิลปินแห่งชาติ
เนนแก้วนะรู้สึกว่าหลีดจะกองอยู่ฝั่งนู้นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ด้วยโอเค จัดไปอย่าให้เสีย ใบกระท่อมนะถ้าใครมีก็บอกกูด้วย
เอาละครับตอนนี้
ติดต่อที่โน้ตนะฮะ
ดู
โน้ตเนนแก้วนะฮะ
ลูกศิษย์หน่อยนะครับนะฮะจากเวทีประกวดวัดสวนแตงจากบ้านนะครับมาเห็นแววของไวยพจน์เพชรสุพรรณครับวันนี้พ่อชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาตินะครับ นี่คือความสุดยอดของคนสร้างกันมาผูกพันกันมาครับทั้งชีวิต
เดี๋ยวพ่อสอนเพชรก็จะเดินทางมาด้วยนะฮะ มารดน้ำศพพ่อไวพจน์
เดี๋ยวเราเดินทางไปหาท่านแล้วกัน <laughs> เฉพาะเดินทางนะ
ไอ้ชุลมุนวุ่นวายหมดศิลปิน <laughs> พ่อเขาบอกว่าเอ้ยปีนี้สงสัยเขาบอกว่าเขาจะมาเอากูกับสอนเพชรไป พ่อแกพูดรายการในรายการชุมทางดาวทอง นะหลังจากอัดรายการเสร็จ ก็เป็นไม่น่าเป็นเรื่องจริง เราก็นึกว่าเราฝันไปแท้ๆเป็นเรื่องจริงนี่เอง
รอแค่3 คืนเองครับเพราะวันที่8กับวันที่ 12ความเศร้าโศกเสียใจของแฟนเพลงเครือญาติเพลงทั้งหมด
ครับผม
นะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดินนะครับเราอยู่กันตรงนี้แต่คนที่ไม่ได้มาเนี่ยเขามาไม่ได้เนี่ยใจเขารอฟังข่าวดูภาพข่าวนะครับอยากจะมาใจจะขาดแฟนเพลงทั่วประเทศ
ครับผมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับเราอยู่ร่วมพิธีกันด้วยนะครับอยู่ร่วมพิธีกันด้วย เพื่อ ต้อนรับน้ำหลวงอาบศพ นะครับ พระราชทานนะฮะน้ำหลวงอาบศพนะครับแล้วก็รับพวงมาลาพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ
ทั้ง4พระองค์เลยนะครับพี่เจเลครับทั้ง4 พระองค์ได้พระราชทานน้ำหลวงพระราชทานหีบลายการแย่งแล้วก็พวงมาลาพระราชทานนะครับ
ครับผม ครับผม
ให้เป็นเกียรติกับวงตระกูลและคุณ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เฮ้ย มี มีใครเอาก้านแดงมาให้ผมนะฮะ ไอ้หน้าแมว
ครับ ก็ท่านใดที่มานะบางคนก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะ ที่ยังไม่ได้มารดน้ำศพพ่อไวพจน์ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ เราจะลดกันไปเรื่อยๆนะครับ นะจนถึงเวลาที่น้ำหลวงอาบศพเดินทางมาถึง เราก็จะงดประชาชนคนธรรมดานะครับ นะฮะฉะนั้นช่วงนี้พอมีเวลาอยู่ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ก็ พ่อยังไม่ไปไหนนะก็ยังอยู่กับพวกเรานี่แหละนะฮะ ไปอาบน้ำให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายพ่อไวพจน์ก็ถือว่า เป็นพ่อของศิลปินด้วยจะเป็นนักร้องตลกนะฮะ แดนเซอร์เวทีเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนมากจะเรียกพ่อไวพจน์ทั้งนั้นนะฮะส่วนมากนะครับ ฉะนั้นทุกคนก็ถือว่าเป็นลูกของพ่อนะฮะมาอาบน้ำให้พ่อเป็น ครั้งสุดท้ายนะฮะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะฮะท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะ ยังไงก็ เรา ร่วมกันนะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ เหรียญหลวงปู่พัดนะฮะวัดห้วยด้วน นะจังหวัดนครสวรรค์ก็ติดต่อได้นะฮะรายได้เราก็จะมอบให้กับ ครอบครัวของพ่อไวพจน์นะฮะ ก็รุ่นนี้ก็พ่อไวพจน์เป็นคนสร้างเองนะฮะก็เป็นพจน์คนสร้างเอง นะแต่ปลุกเสกมาเรียบร้อยนะใครสนใจก็ ติดต่อได้เลยจะยกลังก็ได้นะฮะ ยกลังก็ 20,000 ก็ ร้อยเหรียญนะฮะเป็นร้อยเหรียญก็ช่วยเหลือครอบครัวของพ่อ ซึ่งเป็นขวัญใจของคนไทยมาตั้งแต่ ถ้านับปีมันก็จะนานเกินไปนะเราเกิดมาเราก็ได้ยินแล้วรุ่นเราเนี่ยเพลงพ่อไวพจน์นะฮะ ฉะนั้นท่านที่มีความประสงค์ก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณนะเครื่องเสียงเพราะๆจากเสน่ห์ช่อง3นะที่ เอามาช่วยพ่อไวพจน์ฟรีนะฟรี ทุกวันนะจนถึงวันที่ 22 นะฮะ แล้วก็มีคนมาถามว่า อยากจะได้นำน้ำนะฮะน้ำดื่มเนี่ยแต่ละวัน นำมาได้เลยนะฮะมาแจ้งความประสงค์ได้เลย จนถึงวันที่ 22 นะฮะเพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน เรารับเจ้าภาพหมดนะจะมาจาก ที่ไหนก็ได้นะจะเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่ม อาหารต่างๆเนี่ยเรารับหมดนะฮะถือว่ามาช่วยกัน นะช่วยกับงาน ของพ่อไวพจน์ที่เราให้ความเคารพและก็ชื่นชอบมาตั้งแต่ สมัยพ่อเราแม่เราแล้วล่ะนะเพลงพ่อไวพจน์เนี่ยนะฮะ
พี่โปยครับ
เชิญนะฮะครับผม
พี่โปยครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เชิญครับเชิญครับ
หลายท่านที่ตอนนี้ไม่ทราบว่าใครคือลูกคือหลานใครคือตัวแทนของพ่อใครจะเป็นคนรับหลีดมาลัย เดี๋ยวจะให้ ลูกสาวพ่อนะครับบริเวณทางเข้าออกจะเป็นตัวแทนเจ้าภาพรับหลีดมาลัยแล้วใครจะช่วยอะไรช่วยซองช่วยเงินช่วยของเราจะมีเจ้าหน้าที่เหรัญญิก คอยจดรายละเอียดต่างๆซึ่งทางเข้าออกมีทางเดียวนะครับ แล้วก็จะมีลูกหลานเจ้าภาพไปนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อ ให้มีความชัดเจนแล้วก็ หลายท่านจะได้ รู้โดยทั่วกันว่าอ๋อนี่คือลูกหลานเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวบริเวณทางเข้าออกจะมีการ จัด พื้นที่สำหรับลูกหลานเจ้าภาพคอยรับ หลีดอะไรต่างๆนะครับและ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวจะมีการแต่งตั้ง ประธาน คณะกรรมการ ประชาสัมพันธ์ ผู้ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดเราจะเหลือไมค์แค่ตัวเดียวนะครับ จะ ให้คุณอาภูพานเพชรปฐมพรที่ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุดท่านเป็นประธานประชาสัมพันธ์ท่านจะมีสิทธิ์ในการที่จะสั่งให้ใครมาพูด ในแต่ละช่วงก็ได้เพื่อ ให้งานนี้เป็นไปในรูปแบบของ งานของศิลปินแห่งชาติพ่อของทุกคนเพื่อระเบียบการต่างๆในงานนี้จะได้มีแบบมีแผนนะครับเพราะว่างานนี้ไม่ใช่งานศพของพวกเราทั่วไป นี่คืองานศพของศิลปินแห่งชาติเพราะฉะนั้น ผมประชุมและมีความเห็นจากลูกๆหลานๆแล้วคือ ผู้ที่จะมาดูแลเรื่องการประชาสัมพันธ์ทั้งหมดในงานนี้9 คืนก็คือ คุณอาภูพานเพชรปฐมพร แต่เพียงผู้เดียว ไม่จะเหลือเพียงตัวเดียวนะครับแล้ว ในสับช่วงอามอบหมายหน้าที่ให้ใครคนนั้นรับผิดชอบใครอยู่ในช่วงของพิธีการใครอยู่ในช่วงของ คอนเสิร์ตใครอยู่ในช่วงของ หัวม้วนในแต่ละวันต่างๆเพราะฉะนั้นอาภูพานเพชรปฐมพรจะเป็นผู้จัดการทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะเหลือไมค์เพียงตัวเดียวนะครับส่วนใครที่บอก เอ้ยข้ามาข้าจะพูด ติดต่อผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีเรื่องให้ช่วย นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากพูดนอกสคริปต์ที่อาภูพานสั่งเดี๋ยวรบกวนคุณอาภูพานมาจับไมค์แล้วก็แจ้งรายละเอียดได้เลยนะครับว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมและในส่วนพิธีการเดี๋ยวจะมีการมอบหมายจากอาภูพานว่าใครจะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ใน ลำดับต่อๆไปนะครับขอได้เชิญคุณอาภูพานเพชรปฐมพรเชิญครับ
กราบ นมัสการพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ ชาวจังหวัดใกล้เคียงที่มากันทุกทิศ ที่ได้มาแสดงความไว้อาลัยให้กับศิลปินแห่งชาติ คุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณ พี่น้องที่เคารพครับ วงการบันเทิงของพวกเรา ได้สูญเสียเสาหลัก ของวงการลูกทุ่ง ไปอย่างชนิดที่ว่า ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ เหลือไว้ แด่คุณงามความดีของท่าน ที่ท่านได้สร้างสมเอาไว้มากมาย เป็นศิลปินที่ ให้กับลูกให้กับลูกศิษย์ ให้กับพวกเราชาวลูกทุ่ง ในวงการลูกทุ่งกันมายาวนานมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ ต้องบอกว่า พวกเราชาวศิลปิน ต้องเสียน้ำตา กันอย่างมากมาย เมื่อเช้า ของวันที่ 12 มกราคม ที่พอพวกเรารู้ข่าว ในช่วงบ่ายๆ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าท่านจะมาจากพวกเราไป ครับก็วันนี้นะครับเรา ได้มีโอกาสมา อาบน้ำรดน้ำ ให้กับศิลปินแห่งชาติเป็นวาระสุดท้าย นะฮะในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กราบเรียน ขั้นตอน ต่อไปนี้นะครับ ในนามของ ลูกๆหลานๆญาติๆของศิลปินแห่งชาติคุณพี่ไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล ในอำเภอบางปะมา ท่านกำนัน ผู้ช่วยกำนันสารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านนะครับอสม. ทั้งหมดนะฮะขอกราบเรียนเชิญ มารดน้ำอาบน้ำ เป็นวาระสุดท้ายให้กับ คนดีศรีสุพรรณ ราชาเพลงแหล่ เพชรแท้เมืองสุพรรณคุณพี่ไวพจน์ครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญแล้วเมื่อ รดน้ำให้ท่านเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำให้ท่านเสร็จเรียบร้อย ขอเรียนเชิญท่านนั่ง รออยู่ด้านในนี้เลย เพื่อรอ น้ำหลวงอาบศพ ของท่านศิลปินแห่งชาติ จะได้เดินทางมาถึงพวกเราจะได้ รอต้อนรับ เพราะฉะนั้นกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบลในอำเภอบางปะมา ท่านกำนัน ท่านสารวัตรกำนันผู้ช่วยกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสม.ทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ บรรดาพี่น้องทั้งหลาย